กินดาวเปปปี้ โอเคฮะมาจากช่องอะไรฮะคุณผมปิดตาม
ก็บอกไว้ให้ติดรูปไงฮะ นี่ผมแค่แบบการเวลาเลยนะคำนับไปอะไรเนี่ย
ติดลบ ติดลบแล้วเออใครๆของใครน่าช่างมันเถอะ
อ่า
อันนี้เพื่อนเดี๋ยวเริ่มจากอะไรคลาสสิกคลาสสิกก่อนละกันนะเพื่อน
นี่
นี่มึงตายแน่ฉันจะฆ่าแก
ผมบอกเลยนะว่าผมเก่งจริงๆนะผมสามารถหยุดเวลาได้เลย
เย่วะเย่วะ
แต่ทำไมโน้ตมันแปลกๆว่ากูมองโน้ตมึงไม่ได้แล้วเนี่ย
เราอะโน้ตง่ายๆเองเพื่อนคลาสสิกจัด
ไอ้เหี้ยคือ
ไม่ เห็นไหมก่อนแล้วคลาสสิก
มือถือมันก็จะไม่มือถือนี่มันมือถือ
มือถือก็กดได้เชื่อผมดิ
โอ้โห7,000มันเป็นหมื่นแล้วนะ
<laughs> แกน่ะจะไม่อยากสู้กันได้หรอก นี่
โอ้โหแม่ง
โอ้เลิกสู้อีกคนแล้ว
มันก็รัวกันไปไหม
เอออันนี้เพลงคลาสสิกนะเพื่อน
ดูความเร็วของเขานี่
โอ้โหโคตรเก่งเลย 91% ผมจะฟูคอมโบให้ดู เอ้ยตรงนี้กูกลัวพลาดมากเลยอ่ะ
เกินไปแต้ม
ได้ไงว่าเราต้องพลาดโอ้ยแย่ว่ะ ทำไมแต่ก็ไม่ค่อยกักกันรอบนี้ผมจะไม่ปล่อยคนโดนข้อหาแต่ไม่กูแบบอันนี้หายดีดี
โอ้โหเกิน
ชนะหาย
ไอ้
อ่ะก่อนให้กูตีไป
คลิปนี้นะสำหรับคุณเบสที่เข้ามาดูแล้วก็นะอย่าลืมเล่นกับคุณเพลงด้วยนะ
โคตรเจียเลย
ที่ผมมาทำ EP 2นี่
เดี๋ยวมันเลย <laughs> I am the winner
ดูมันแบบนี้
<laughs> มึงตายกูแน่ข้อหาเรื่องการเมือง ฉันจะฆ่าแกทิ้งด้วยเขาที่อยู่บนหัวกูกูจะเขาที่แทงมึง
เดี๋ยวเดี๋ยว การเมืองที่เกี่ยวที่
กูจะแทงมึงทะลุเลยเพื่อน
โอ้แต้ม
เอ้าอย่าเรียกมาผิดเรียกอินเซนมาขอโทษแล้วกัน
ไอ้ หยิบกูนะมีของด้วยคอหยิบเตะยากๆไปกูด้วย
ไม่ได้ตั้งใจ เขาหยิบมาผิดกับโทษทีพอดีมือชิน
โอ้โห ไอ้โน้ตแดงนี่มันจะขึ้นเยอะเกินไปแล้ว
กดว่าได้เลยนะเนี่ย ทำไมมันลงแต่ข้างเดียวอ่ะไม่ไหวเลย เออเจ็ด
โอ้โห
มา เออเพลงมันแบบนี้เราไม่พลาดที่กด
นี่
โอ้ยเช็ดพลาดรัวๆเลย
เหยียบนิ้วทันที
เหยียบนิ้วทันใจ เอ้ย ขนาดจะไม่เปิดอันติลงมากดสดได้เลือกเพลงอินเซน ใช่ไม่ได้แบบนี้คงต้องเล่นจริงจัง
คุณนี่มันเทพเจ้าจริง กดมั่วๆก็ยังได้แต้ม
โอ้เหมือนแต้มขึ้น50,000ได้พอกดเบอร์นี่นะ ว่าด่ะ
ใช้สี่นิ้วลงพร้อมกันนะกดเหมือนกับโอนไม่ใช่เหรอ มันก็ไม่ได้ยาก
โอ้ทุกคนดูเขาสิ
ก็ไม่ได้ยาก
นี่ไงแต้มมันต่างกันหมด
เลขสวยซะด้วยจริงๆ
โอ้โห70,000เป๊ะโปรล็อกแล้วทุกคน คือนี่อันนี้แหละอติของกูเพื่อนดูระดับด้วยระดับอะไรเอ่ยไม่ใช่ hard ว้าว
เดี๋ยวเราบอกว่าผมมองไม่เห็นว่ามือถือโทษที โอ้โห
โอ้ชิด กดว่า คุณไปได้เล่นไปด้วยไม่ถนัดเลย
อันนี้เล่นไม่ถนัดจริงๆ
โอ้เชิด โอ้เดี๋ยวเขาจะสามารถกดอันติได้หรือไม่
โอ้โหหน้าต่างบอกเลย
เฮ้ยคุณโดนสู้ผมไม่ได้หรอกเพราะว่าผมไม่โคตรเก่งไง นี่แหละคนเก่ง โอ้เชิด โอ้กูไม่ได้เลยโดนโคตรติดกันเลย
โอ้เกิน
โอ้ไม่ถนัดเลยอ่ะ โอ้เชิดน่าจะเลิกดับหามาไม่ได้เลยกู เฮ้อเออเออโอ้ละโอ้กูชนะ
หมูไม่มีเศษนะฮะ
<laughs> กูโคตรเก่งเลยว่ะเพื่อนเป็นไงกูเก่งเกินไป
บอกไปแล้วไงว่ามัน easy ง่ายมากกับการชนะคน
easy เฮ้ยทุกคนสงสัยผมต้องแถมบทเรียนให้เขาแล้วนะฮะทุกคนเพราะว่าเขาไม่รู้จักเพลงที่ยากไงทุกคน โอเคกลับมารับบทเรียนทราบเพื่อนมากลับมารับบทเรียนกลับมารับบทเรียนเพื่อน
เดี๋ยวนะสามเพลงไม่ใช่เหรอ
ใช่มันมีสามเพลงแต่ว่าแบบมึงบอกกันว่ามันง่ายไม่ได้มึงต้องบอกว่ายากแบบนี้มันไม่ตรงสคริปต์